พระพุทธเจ้าผู้เป็นศาสดาเอกของโลกเสนอ ตอนที่หกสิบสามเรื่อง วิสาขา อุบาสิกาผู้เลิศในการถวายทาน วิสาขาเป็นธิดาของธนัญชัยเศรษฐีและนางสุมนาเทวีแห่งภัททิยนคร แคว้นอังคะ ในเวลาที่นางมีอายุเจ็ดขวบพระพุทธองค์ ทรงเห็นอุปนิสัยที่พึงแนะนำ เพื่อการตรัสรู้ของวิสาขาและครอบครัวของวิสาขา รวมทั้งบุคคลอื่นๆในภัททิยนคร มีเสลพราหมณ์เป็นต้น ครั้งนั้นหลังจากออกพรรษาปวารณาแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ จึงเสด็จไปยังภัททิยนคร เมณฑกะเศรษฐีผู้เป็นปู่ของวิสาขา ทราบความที่พระบรมศาสดาเสด็จมาถึงภัททิยนคร เรียกเด็กหญิงวิสาขาผู้เป็นหลานสาวมากล่าวว่า แม่หนู นับเป็นมงคลแก่ครอบครัวของเรา แม่หนู จงออกไปทำการต้อนรับพระบรมศาสดา ซึ่งเสด็จมายังนครของเรา แล้วส่งวิสาขาพร้อมทั้งเด็กหญิงบริวาร และทาสีออกไปด้วยยาน วิสาขาปฏิบัติตามคำของปู่ ความที่นางเป็นเด็กฉลาดในเหตุอันควรและไม่ควร เมื่อไปใกล้ถึงที่ประทับของพระบรมศาสดาจึงลงจากยานแล้วเดินมุ่งตรงไปเฝ้าพระพุทธองค์ ถวายบังคมแล้วยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงธรรม ด้วยสามารถแห่งบุพจริยา จบเทศนาเด็กหญิงวิสาขาพร้อมด้วยเด็กหญิงบริวารได้ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล วิสาขาเป็นอริยบุคคล ตั้งแต่ยังเป็นเด็กหญิงอายุเพียงเจ็ดขวบ เมณฑกาเศรษฐีตามมาเข้าเฝ้าภายหลัง พระพุทธองค์ทรงแสดงอนุบุพพิกถาคือ ทานกถาศีลกถาสัคคกถา กามาทีนวกถา เนคขมมานิสังสกถา เมื่อเห็นว่าท่านเมณฑกาเศรษฐีมีจิตปลอดจากนิวรณ์ มีจิตเบิกบานผ่องใสแล้วจึงทรงแสดงพระธรรมเทศนา ที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายตรัสรู้ด้วยปัญญาอันยิ่งของพระองค์คือ อริยสัจสี่ได้แก่ ทุกขสัจ สมุทัยสัจ นิโรธสัจ มรรคสัจ ดวงตาเห็นธรรม ปราศจากธุลี ปราศจากมลทิน ได้เกิดแก่เศรษฐีว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่ง มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งมวล ล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา เมณฑกะเศรษฐีได้ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล จึงนิมนต์พระผู้มีพระภาคเจ้าเพื่อเสวยภัตตาหารในวันรุ่งขึ้น เศรษฐีได้อังคาสภิกษุสงฆ์อันมีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน ด้วยขาธนียะโภชนียะอันประณีตที่เรือนของตน หลังภัตกิจพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอนุโมทนา และทรงแสดงพระธรรมเทศนา ภรรยาบุตรสะใภ้ และทาสของเมณฑกะเศรษฐี ได้บรรลุโสดาปัตติผล โดยนัยยะเดียวกัน คนเหล่านั้นได้บรรลุธรรม รู้ธรรมแจ่มแจ้งแล้ว ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะ ขอพระองค์โปรดทรงจำ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายว่าเป็นอุบาสก อุบาสิกา ผู้มอบชีวิตถึงสรณะ จำเดิมแต่บัดนี้เป็นต้นไป เมณฑกะเศรษฐีได้กราบทูลปวารณา ขอถวายภัตตาหารเป็นประจำแก่ภิกษุสงฆ์อันมีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน ตราบเท่าพระพุทธองค์ประทับอยู่ในภัททิยนคร แล้วถวายมหาทานในทำนองนี้ตลอดกึ่งเดือน พระบรมศาสดาประทับอยู่ในภัททิยนครตามพระทัยแล้วเสด็จจาริกต่อไป ครั้งนั้นพระเจ้าปเสนทิโกศลทรงดำริว่าโกศลเป็นแคว้นใหญ่แคว้นหนึ่ง แต่มีตระกูลเศรษฐีพำนักอยู่เพียงสองตระกูลคือตระกูลของอนาถบิณฑิกะ และตระกูลของมิคาระเท่านั้น ผิดกับแคว้นมคธ ซึ่งมีตระกูลเศรษฐีมากมายอันแสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองของแว่นแคว้น จึงเสด็จไปยังกรุงราชคฤห์ตรัสขอตระกูลเศรษฐีจากพระเจ้าพิมพิสารผู้เป็นคู่เขยของพระองค์ให้ไปตั้งหลักแหล่งในแคว้นโกศลสักตระกูลหนึ่ง พระเจ้าพิมพิสาร ตรัสให้ธนัญชัยเศรษฐีแห่งแคว้นอังคะ ผู้เป็นบุตรของเมณฑกะเศรษฐีเข้าเฝ้า แจ้งพระประสงค์ของพระองค์ให้ทราบธนัญชัยเศรษฐีรับพระดำรัสแล้วกลับไปยังภัททิยนครเพื่อเตรียมการ ครั้นถึงวันกำหนดพระเจ้าปเสนทิโกศลเสด็จไปรับครอบครัวของธนัญชัยเศรษฐีด้วยพระองค์เอง ทรงนำชนเหล่านั้นมาถึงสถานที่อันอุดมสมบูรณ์แห่งหนึ่ง โปรดให้สร้างที่ประทับพักแรมณที่นั้นธนัญชัยเศรษฐีทูลถามว่า สถานที่นี้อยู่ในแว่นแคว้นของผู้ใด พระราชาตรัสตอบว่าเป็นแว่นแคว้นของเราเอง เศรษฐีจึงทูลขอพระราชานุญาตตั้งหลักแหล่งอยู่ณสถานที่นั้น โดยให้เหตุผลว่า ท่านมีบริวารมากมาย พระราชาทรงอนุญาตตรัสสั่งให้สร้างเมืองสำหรับเป็นถิ่นที่อาศัยของธนัญชัยเศรษฐีและบริวาร พระราชทานนามว่าเมืองสาเกต ครั้งนั้น ในกรุงสาวัตถี บุตรของมิคารเศรษฐีชื่อว่าปุณณวัฒนะเจริญวัยถึงการที่จะครองเรือนถูกบิดามารดารบเร้าอยู่ ปุณณวัฒนกุมารจึงกล่าวว่าหากเมื่อใดพบหญิงสาวที่พร้อมด้วยความงามห้าประการ ก็จะทำตามคำของบิดามารดา มิคารเศรษฐีจึงเชิญพราหมณ์ร้อยแปดคน มายังเรือนของตน แจ้งความปรารถนาของปุณณวัฒนะให้พราหมณ์ทราบ และมอบทรัพย์ให้เป็นค่าใช้จ่ายของเหล่าพราหมณ์ พร้อมทั้งมาลัยทองคำ ที่มีค่าแสนกหาปณะ ส่งพราหมณ์ออกไปแสวงหาสตรีเบญจกัลยาณีสั่งว่า เมื่อพวกท่านพบสตรีตามความประสงค์ของบุตรเราแล้ว จงมอบมาลัยนี้ให้แก่นาง พราหมณ์เหล่านั้น ออกค้นหาไปจนกระทั่งถึงเมืองสาเกตขณะที่เหล่าพราหมณ์ไปถึงชาวเมืองสาเกตกำลังมีงานรื่นเริงประจำปี วิสาขา ซึ่งเจริญวัยแล้วพร้อมเหล่าสตรีบริวาร พากันออกไปเที่ยวชมงานบังเอิญฝนตกสตรีบริวารต่างก็วิ่งเข้ามายังศาลาที่พราหมณ์พักอยู่เพื่อหลบฝน วิสาขาผู้เดียวที่เดินเข้ามาด้วยอาการปกติมิได้วิ่งเช่นสตรีอื่น พราหมณ์ได้เห็นลักษณะเบญจกัลยาณีครบถ้วนคือผมงาม เนื้องาม ฟันงาม ผิวงาม วัยงาม ครั้นนางเข้ามาถึงศาลา เหล่าพราหมณ์จึงถามว่าเหตุใด เธอจึงไม่รีบวิ่งหลบฝนเช่นผู้อื่น เธอไม่กลัวเสื้อผ้าเปียกหรือ วิสาขาตอบว่า ธรรมดาเสื้อผ้า เมื่อเปียกแล้วก็ย่อมแห้งแต่ถ้าหากว่าดิฉันรีบร้อนวิ่ง เมื่อพลาดพลั้งเกิดลื่นล้ม ก็จะต้องได้รับบาดเจ็บอันเป็นความลำบากแก่ตนเองและแก่บิดามารดา อีกประการหนึ่ง หญิงสาวเมื่อวิ่งย่อมไม่งามดิฉันจึงค่อยเดินมา พราหมณ์ได้ฟังวิสาขากล่าวตอบเช่นนั้นก็แน่ใจว่านี่คือสตรีเบญจกัลยาณี ที่มีลักษณะตรงกับความประสงค์ของบุตรเศรษฐี จึงมอบมาลัยทองให้กล่าวว่ามาลัยทองนี้ สมควรแก่เธอเท่านั้นแล้วเล่าความแต่ต้นให้ทราบโดยละเอียด วิสาขาถามพวกพราหมณ์ว่าท่านมาจากเมืองไหนจากตระกูลใด บุตรของเศรษฐีชื่ออะไร วิสาขาเห็นว่าตระกูลเสมอกัน จึงรับมาลัยทอง มาสวมแล้วส่งคนไปแจ้งให้บิดาทราบเพื่อนำพราหมณ์เหล่านั้นกลับไปยังเรือนธนัญชัยเศรษฐีให้การต้อนรับพราหมณ์เหล่านั้นสอบถามโดยนัยเดียวกันกับธิดาจากนั้นให้พราหมณ์พักอยู่สองวันแล้วจึงส่งกลับ เมื่อพราหมณ์เหล่านั้นกลับถึงกรุงสาวัตถีได้เรียนความแก่มิคารเศรษฐีว่าบัดนี้ ได้พบสตรีเบญจกัลยาณีแล้ว เศรษฐีคิดว่าตระกูลของนางเป็นตระกูลใหญ่ ควรที่จะรับนางมาโดยเร็ว จึงไปกราบทูลพระราชาปเสนทิโกศลให้ทรงทราบ พระราชาดำริว่าควรที่จะทำความยกย่องแก่ตระกูลนั้น รับสั่งว่าแม้เราก็จักไป มิคารเศรษฐีจึงส่งข่าวไปบอกแก่ธนัญชัยเศรษฐีว่า เมื่อข้าพเจ้ามาแม้พระราชาของข้าพเจ้าก็จักเสด็จมาด้วย ในวันนั้นธนัญชัยเศรษฐีเรียกช่างทองมาห้าร้อยคน มอบทองให้หนึ่งพันลิ่ม เงินหนึ่งพันลิ่ม เพชรสี่ทนาน มุกดาสิบเอ็ดทนาน แก้วประพาน ยี่สิบสองทนาน แก้วมณีสามสิบสามทนานสั่งว่า พวกท่านจงนำรัตนเหล่านี้ไปทำเครื่องประดับชื่อว่า มหาลดาปราสาท ให้แก่ธิดาของเรา เครื่องประดับนี้สวมแล้วยาวจรดหลังเท้าประกอบด้วยรัตนะดังกล่าว ด้ายซึ่งใช้สำหรับร้อยรัตนะเหล่านี้ทำด้วยเงิน ลูกดุม ที่ประกอบเป็นแหวนทำด้วยทอง รังดุม ทำด้วยเงิน แหวนนั้นประดับที่หูคอและเข่าเครื่องประดับศีรษะเป็นรูปนกยูงกำลังรำแพน ขนปีกทำด้วยทอง จะงอยปากทำด้วยแก้วประพาน ในตาคอและแววหางทำด้วยแก้วมณี ก้านขนและขานกยูงทำด้วยเงิน ผู้ที่ได้เห็นโดยใกล้ชิดเท่านั้นจึงจะทราบว่า มิใช่นกยูงจริง มหาลดาปราสาทมีค่าถึงเก้าโกฏ เศรษฐีให้ค่ากำเนิดแก่ช่างหนึ่งแสนขาปณะ มีคำถามว่าเครื่องประดับอันวิสาขาได้แล้วนั้นเพราะผลแห่งกรรมใด ตอบว่า ในกาลแห่งพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า นางได้ถวายจีวร แก่ภิกษุสองหมื่นรูปและถวายด้ายเข็มเครื่องย้อมเป็นต้น นางจึงได้แล้วซึ่งเครื่องประดับนี้ด้วยผลแห่งจีวรทานนั้น ท่านจึงกล่าวว่า จีวรทานของสตรี ย่อมถึงที่สุดด้วยเครื่องประดับมหรดาประสาท จีวรทานของบุรุษ ย่อมถึงที่สุดด้วยสมณบริขาร อันสำเร็จแล้วด้วยฤทธิ์